<laughs> ดูโคตรน่ารัก พันส์ สเต็ป คิก สาม basic movement โอ้โหทำเป็นเกมเต้นเลยว่ะดูดิ คอมมี combo ไว้นะ start your routine เฮ้ยโอ้โหไอ้แม่งเป็นโกเทงอ้วนแล้วก็พอถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายเต้นบ่อยๆ movement บ่อยๆก็จะกลายเป็นโกเทงร่างผอมร่างสมบูรณ์ โคตรเจ๋งฮะ นะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dokkanbattle ในวัน April Fool Day ใช่ไหมเออก็ จะมีเป็น ทุกๆปีนะครับเวลามันถึงวันโกหกอะ Dokkanbattle เขาจะทำแบบเป็นอะไรแบบนี้แหละเป็นวิดีโอต่างๆนะฮะบอกเลยว่า ชอบมากเลยนะ Dokkanbattle ไม่เคยทำให้วันโกหกเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราผิดหวังอะเพราะว่าแต่ละวันแต่แต่ละปีอะเขาจะแจกตัวละครโตฟรีเว้ยแล้วก็ทำวิดีโออะไรพวกนี้มานะปีที่แล้วก็เป็นเกสยแมนกับวิดีโอนะที่สู้กับอะไรนะเอ่อซอมบี้เออ มี Goku แปดบิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวฟรีให้เราทำกันอะนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมนะก็ มาเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับที่จะมาใหม่ในวันนี้ส่วนใหญ่ นะครับผมก็คลิปนี้บอกเลยว่าผมจะลงช่วงเช้าหน่อยนะเพราะว่าเอ่อมันมาช่วงกิจกรรมมันมันมาให้เราอ่านช่วงเช้าไงเออก็จะเป็นคลิปที่ลงช่วงเช้านะครับผม <coughs> นะก็มาเลยครับแน่นอนนะครับอย่างที่รู้กันนะครับกิจกรรมใหม่จะเป็นเกี่ยวกับไอ้บูกับโกคูสามนี่แหละนะหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนอยากได้กันนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้มันเก่งนะครับผมเป็นตู้ดูโอด้วยของเฟสนะครับมาลองดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวผมขอไปเช็คไอ้นั่นดีก่อนดิไอ้ April Fool Day อ่ะ <laughs> อยากรู้ว่าเกมมันทำภาพโปรโมทเป็นยังไงบ้างนะฮะเนี่ย มีการบอกจะมีระบบฟีเจอร์ใหม่เข้ามานะฮะ เป็นโหมดใหม่เข้ามาในเกมแต่จริงก็ไม่ใช่หรอกครับมันทำอย่างนี้ทุกปีแหละนะ next update อะไรอย่างนี้ นะฮะผมนะ ดูหน้าเบต้าดิ <laughs> เบต้าแม่งให้กูมาทำอะไรวะเนี่ยเบต้าแม่งงงเลยโอ้โห สักเสียงชาวไซย่าของกูไปแล้ว <laughs> นะมามีอะไรกันบ้างมาลองดูนะฮะ แน่นอนนะครับทุกกิจกรรมจะมี login bonus แล้วก็ special mission แล้วก็กาชาใหม่มาวันนี้แหละนะวันที่หนึ่งนะครับผมหนึ่งเมษาเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าสามกับบูเด็กนั่นเองนะครับผม คือตู้ทั้งสองตู้อ่ะกึ่งดีกึ่งร้ายแต่ถ้าเป็นคนเล่นใหม่อ่ะดีหมดเลยนะครับผม คือโกคูสามมาโคตรเก่งแต่ติดที่ว่าหน้าข้างๆตู้อ่ะมันมันมีตัวดาวลุงล้นกันเยอะเกินไปแล้วอ่ะถ้าใครเล่นมาบ่อยอ่ะโอ้โหควรจะหลอนหน้าโกฮังฟ้ากับโกฮัง แอล อาร์ ฮังเทนแน่ๆนะครับมีตัวละครหลอนหน้าให้เราได้เปิดกันหลายตัวเลยนะในตู้ทั้งเฟสสองตู้นี้นะครับผมก็ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมทำใจไปนะฮะ ขอให้เปิดได้กันเร็วๆแล้วกันไม่อยากให้แบบเสียกันเยอะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เหลือเพชรไว้เก็บ <laughs> นะครับผมนะโอเคแล้วก็มี เอ่อฝึกคูณสองนะครับได้ rate คูณสองเพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้มีอะไรอีกมีแพ็ค การ์ดปูนะครับกาชาปูเพชรลดราคา ด่านอีเวนต์ดกคังสองด่านตัวละครตัวใหม่ แล้วก็ด่าน story event ที่ฟาร์มตัวฟรีนะครับซึ่งตัวฟรีทั้งหมดพวกเนี้ย มันจะเป็นตัวฟรีที่ได้ อี ซี เอ อยู่หลายๆด่านเลยนะครับก็คือเป็นไคโอชินไอไคโอชินเขียว โกฮังวีเดียวม่วงแล้วก็มีเป็นเกเซียแมนโกฮังกับวีเดียวสีเขียวตัวนี้นะแล้วก็จะมีใครอีกนะอืม ใครอีกวะ จำไม่ได้ละ เออเหมือนจะหมดแล้วมั้งเพราะว่าตัวฟรีจะมีแค่สี่ตัวคืออันนี้อันนี้อันนี้ก็ครบสามแล้วนะแล้วก็มีเป็นตัวสไตล์ของ Mighty Mass อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวฟรีในกิจกรรมเนี่ยจะได้ อี ซี เอ อยู่สี่ตัวถ้าอิงตามเซิร์ฟเวอร์ Japan แล้วนะครับผม อืมนะประมาณนี้ก็คือมันจะเอาพวกด่าน story event จากภาคบูซาก้ากลับมานะครับผมเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับภาคธีมของบูซาก้านั่นเอง ต่อไปมีอะไรเป็นด่าน Ultimate Cat นะครับรอบใหม่รอบที่สี่สิบสองแล้ว นะแล้วก็นี้เป็นนี่ไงโอ้โหขอขอแวะเลยขอแวะตู้สีเลยตู้สีนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ไม่ได้กลับมานานมาก นะ โอเคเดี๋ยวเราเราข้ามอันนี้ไปอันนี้คือเป็น ground mission เหรอ เป็น mission ที่เราได้ที่เราจะได้เพชร มากขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะเป็น mission อีกรูปแบบหนึ่งแหละซึ่งจะได้เป็นของรางวัลพวกเพชรพวกการ์ดปู่อะไรอย่างนี้ที่เราเห็นด้านหลังพื้นหลังนะครับขอแวะนี่เลยขอแวะกาชาสีเลยโอ้โห ใครต้องการตัวละครสุดแรงของเกมนี้นะผมบอกเลยว่าตู้กาชาสีเนี่ย สุดจัดๆนะครับผมคือ ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา ผมไม่มีตัวละครจากไอตัวละคร support สีนะเว้ยจริง <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันวนกลับมาน้อยครั้งมากนะครับกลับมาน้อยครั้งแล้วก็ สมัยนั้นน่ะผมต้องการตัวละคร Dokkan Fest ไงเออดังนั้นพวกตัวละคร support สีเลยไม่ได้แบบอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครที่โคตร rare เลยแล้วมัน support โหดด้วยนะครับแล้วในการกลับมาครั้งเนี้ยตัวละครข้างตู้ก็ดูดีนะไม่ใช่ว่าแย่นะเห็นไหมอย่างตู้สีเหลืองมีโกคูโลกหัวใจที่เพิ่งที่เพิ่งจะมาในตู้ทั้งฟ้าเองนะครับก็มีให้เราได้เปิดกันนะตู้เขียวมีโกเทน support จากตัวละครของภาค จี ที ตู้ม่วงเป็นฟรีเซอร์ร่างร่างสามใช่ไหมอืมร่างสามฟรีเซอร์มา support ให้กับพวกฟรีเซอร์ฟ้าได้นะครับ ส่วนตู้สีแดงนี่ผมค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเฉยๆเพราะเป็นฟรีเซอร์โกลเด้นกับโกฮังจากภาคจักรวาลเจ็ดนะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตู้สีฟ้านี่ก็ดีเหมือนกันมีทั้ง support นะครับ support จากเอ่อสองแคท support โกแฟมแล้วก็เบกต้าแฟมนะสรุปตู้สีนี่หลายๆตู้ดีหมดเลยนะเออและอีกอย่างคือตู้สีอ่ะมีลุ้น แอล อาร์ ในตู้ด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ แอล อาร์ สีเหลืองคุณก็จะเปิดตู้สีเหลืองนะครับเพราะแต่ละตู้สีอ่ะมันจะได้เป็นสีนั้นไปเลยนะครับเช่นผมเปิดตู้สีเขียวผมจะเปิดได้แค่ตัวละครสีเขียวล้วนๆเลยเว้ยทำให้โอกาสออก แอล อาร์ อะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายไปอีกเวลามันเวลาเวลาคุณเปิดได้ เอ เอส อาร์ บ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมอืมดังนั้นก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับอืมผมอาจจะเปิดนะเนี่ยไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่าไม่รู้มันจะกลับมาอีกตอนไหนไงเออดังนั้นนะครับลองคิดดูดีนะครับว่าจะเผื่อเพชรมาให้เปิดตู้สีบ้างหรือเปล่าหรือว่าไปลงกับตู้โกคูสามกับบูเด็กไปหมดหรือว่าไงก็แล้วแต่นะครับผมนะจริงๆนะผมอยากเปิดตู้สีมากเลย <laughs> ไม่รู้มันจะกลับมาอีกทีตอนไหนเออนะ support ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย support โหดนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับตู้สีนะครับตู้สีนี่คือเอ่อแต่ละตู้จะมาแตกต่างกันนะเนี่ยเออตู้สีเหลืองมาวันที่แปดนะครับตู้สีเขียววันที่สิบสองตู้สีม่วงสิบหกนะครับตู้สีแดงยี่สิบอืมตู้สีฟ้ายี่สิบสี่มันอ๋อมันเหมือนจะห่างกันเว้นระยะสามวันปะตรงนี้นะครับผมน่าจะใช่นะคือถ้าตู้สีเหลืองไปอ่ะคือตู้สีเหลืองไปตู้เขียวก็จะเข้ามาแทนเลยดังนั้นก็พยายามกะดีนะครับใครจะเปิดตู้สีอะไรก็เตรียมตัวให้ดีนะเพราะมันมาแค่สามวันก็ออกไปแล้วครับตู้สีนะครับผมจะจะสลับตู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดจนที่สีฟ้าแหละนะครับผมนะโอเคนะต่อไปเป็นด่าน อี ซี เอ Area ตรงนี้นะครับผมนะ อี ซี เอ Area เป็นตัวละครตัวฟรีจากภาคบูซาก้าแหละที่ได้ อี ซี เอ เพิ่มอย่างที่ผมได้บอกไปเป็นพวกไคโอชินนะครับไคโอชินแก๊งไคโอชินแล้วก็โกฮังเวเดลสีม่วงกับสีเขียวตรงนี้นะครับผมอ่าก็เตรียมตัวทำกันได้เลยตัวฟรีนะแล้วก็มี Super Battle Road ด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมตรงนี้ไม่รู้เป็นด่านอะไรเหมือนกันอันนี้ก็เป็น story กลับมาอีกครั้งหนึ่งมีจากวันเจ็ดอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับภาคบูซาก้านะก็ไม่น่ามีอะไรนะครับมันเป็นแค่ด่านฟรีให้ให้เราให้เรากลับมาฟาร์มเฉยๆใครแบบใครไม่ได้ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแล้วก็มี Wicked Summon Login Bonus นะครับผมแล้วก็ Wicked Summon Special Mission เป็นกาชารายสัปดาห์ไว้เปิดลุ้น แอล อาร์ ได้นะครับประมาณนี้หมดแล้วนะฮะหมดแล้วประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอ่าประมาณเนี้ยนะอันนี้คือหมดจริงๆแล้วผมจำไม่ได้ว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan มี part สองหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจมีหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็มาลองบอกก็ได้ว่ามี part สองเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเป็นคือมันจะมีเป็น อี ซี เอ b โต้ผมดำอยู่นะเออที่มันมา part สองหรือเปล่าหรือยังไงนี่ผมไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าตามหลังอิง Japan มันก็คือจะมีไอ้พวกเบียโต้ผมดำกับ แอล อาร์ โกเทนทังไมตี้แมสจะได้ อี ซี เอ ด้วยนะ อันนี้รู้สึกว่ายังไม่มีหรือเปล่า เพราะว่าในแคมเปญไม่ได้บอกเราว่าจะมีนะเนี่ย นะ นะครับผม อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูกาชาได้ว่ากาชาจะเหมือนเซิร์ฟ Japan หรือเปล่า แต่น่าจะเหมือนแหละ เพราะว่าเขาไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะ อืม นะครับผม ถามว่าผมเปิดไหม ผมไม่น่าจะเปิดนะ เพราะว่า ผมจะดองเพชรไว้นะครับผม แล้วก็คิดว่าไอ้พวกโกคูสามกับบูเด็กเนี่ย ในอนาคตมันกลับมาบ่อยแน่ๆนะ อารมณ์ก็คล้ายๆกับพวกไปคูฮังกับจินัมบ้าเขียวแหละ หรือว่าถ้าให้ลึกกว่านั้นก็คือพวกโกคูไซยะสองกับเบต้าไซยะสองที่เคยมาเป็นกาชาคู่กันน่ะ เออ โกคูไซยะสองม่วง แล้วก็เบต้าไซยะสองเขียวนะครับ ในอนาคตอ่ะมันกลับมาบ่อยมากเลยนะ ดังนั้นก็ผมเลือกที่จะรอแล้วกัน รอไว้เล่นทีหลังชาวบ้านเขานะ ก็เข้าใจแหละว่าบางคนน่ะเขาอยากเปิดเพื่อเล่นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาผ่านไปแล้วอะตัวพวกนี้มันจะแบบมันจะไม่ไม่เก่งเท่าตอนแรกที่เราได้มาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยการที่เราอยากที่จะใช้งานเร็วๆก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับผมตรงนี้นะ ถ้าใครจะเปิดก็ขอโชคดีนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผมนะงั้นก็คือละกันนะคลิปอัปเดตข่าวสารสั้นๆก็จบลงประมาณนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย